ฉันรู้สึกว่าเราไปผิดที่หรือเปล่า หืม อืม อ่าเพื่อนมีใครบอกมาทีว่านี่มันอะไร มันคือ Blood Dog ใช่คุณฟังไม่ผิดแน่นอน มันคือในอยู่ในรายการอยู่ในกับในรีวิวเกม Backrooms Buff Dog นั่นเอง ซึ่งก็จะบอกว่าเป็นเป็นเกมที่ แปลกดีแท้นี่มันหมา นี่มันหมาใจเกเรชัดๆ โอเคใช่ว่ามันคงก็ต้องไม่เสียเวลาอ้าว อ้าวไม่เอาหน่าฝนตกเหรอ ตายละเดี๋ยว เอ่อคงต้องขอเวลาสักครู่ละ เดี๋ยวมาสักแป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มาเกใจเกเรนี่มันเหมือนกับ <laughs> มีใจเกเรชัดๆก็เรามาดูดีมาลองดูดีกว่าว่าเกมหมาใจเกเรของ <laughs> แบบรูปแบบออฟนี้ก็ไปดูกันเลยดีกว่า let's go โอ้โอ้ ว้าว ที่นี่ที่ไหนเอ้ยโย่เพื่อน อ่าเพื่อนแล้วทำไมมีหมาสามตัวมันอยู่ในบนหน้าชีวิตเนี่ยอ่าถ้าจะก็ เอ่อปิดไฟดิอุ้ยเปิดเอได้ด้วยอุ้ยเออเอ้ยโยวัดจ่า เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงหน่อย อ่า เฮ็ดไม่มี You need to be at the bedroom อืมไม่รู้ไปว่าอะไรแต่ขออภัยด้วยผมไม่เก่งภาษาอังกฤษผมบอกไปก่อนเลย เอ้า เบอร์เกอร์ อะไรเนี่ย What is that เดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน เปิดไม่ได้อ่าโอเค เฮ้ยจิ๊บ อะไรวะ เฮ้ย ฮัลโหล กลับไปอ้าวโถเอ้ย วะอ้าว เดี๋ยวนะทำไมมันห้องไม่ไม่เปิดไป เอ่อโอเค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  เอ่อ เปิดดิ เบอร์เกอร์เหรอ เอ้าโอเค <laughs> อะไรวะเนี่ยก็ เขาไม่รู้มันคืออะไรนะอ่ะไปเล่นด่านที่สองเลย เอ่อ งั้น ไปด่านที่สองเลยแล้วกันอ่ะดูเลยกันเลย ว้าว What the fit ไอ้เหี้ยเพื่อนนั่นเป็นตัวอะไรเนี่ย อืมมีอะไรให้ อ่าแล้วมาทำอะไรเนี่ย เออ
I dare you to keep looking.
Looking at me like that.
What the fuck ไอ้เหี้ย What the hell
The skin is the
ไปพ้นเลยไปพ้นตัวอะไรเนี่ยอุ๊ย
best part.
เฮ้ยมาได้ไงเนี่ย เฮ้ย
Pizza delivery.
You're just another thing on his list.
อ่าเพื่อน อ่า <laughs> ตัวเตี้ยอะไรเนี่ย จะดูสมัยไอ้ลิงตัวนี้มันเคยเคยเคยเห็นที่ไหน เฮ้ยมืดอ่ะ เคยปิดไฟโอ้
The body decomposes four times faster in water than on land.
เมื่อกี้ตอนแล้วมัน ตกใจตกใจ ไอ้นิน เออไม่ต้องพูดอะ
Shadows are darker on the moon. Stop staring at me.
อะไรของแกเนี่ยไปละ
Do you think you are looking at?
โอ้ยจะต้อง What โอ้เมื่อกี้ฉันเห็นไปใช่ไหมเมื่อกี้
You just say my name.
ไม่มั้งไม่มั้ง
He is looking at you.
โอ้ไปหัวเลยเจ้าลิง บ้าไอ้
Are you scared?
น่ากลัวมากเลยตัวนี้
I love lasagna.
อ่า ตัวอะไรไม่รู้ เอ้า
Yo mama's so poor, she can't even afford to pay attention.
He will find me. Stop shooting me.
หุบปากเลยจับ
It's like I'm done.
เอ่อตายแล้วใช่ไหมโอเคได้ก็ไปกว่าเฮ้ นั้นนั้นเอ่อ อาโหสิอาโหสิให้ฉันด้วยนะเจ้าลิงหน่อย คิดซะว่า คิดซะว่าเอ่อ ก็ก็ไม่ได้ตั้งใจแล้วกันไปละบ๊ายบาย ไม่รู้มันคืออะไรฉันก็ไปดีกว่าดีกว่า
You still didn't finish the level. Hurry up so I can be alive again.
What the fuck เดี๋ยวนะลิงตายแล้วพูดได้ไงวะ
Follow you.
ฉันรู้สึกว่าเราไปผิดที่หรือเปล่า
Where even after death.
Oh my god ไอ้ เฮ้ยเรามีอาวุธนี่หว่า จะกลัวทำไมอุ้ยแหลดอุ้ยแหลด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  นี่แน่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  เย็ดโอ้ตายทีเดียวสามทีเลย <laughs> ที่ตายเลย <laughs> โอเคด่าต่อไป เดี๋ยวพอเล่นอีกสักสองด่าแล้วกัน เพราะผมรู้สึกว่าไม่ใช่เอาลิงตัวนี้สักเท่าไหร่เลยดูดิ
What is it?
<sighs>
There is a weird face on that wall.
เอ่อโอเค
I'm back.
เอ่อกลับไปเหรอโอเคเธอเชื่อสักนิดนึง
If you want to live, run now.
ฮะแล้วก็วิ่งไปเหรอหมายความว่าไงวะ ต้อง
Pineapple belongs on a pizza.
ฮัลโหล ไอ้โยเพื่อน เอ่อ
One large pepperoni pizza.
พิซซ่าโอ้โห
You are his prey.
เออไม่ต้องพูดก็ได้จะจะเล็งฉันฉันฉันไม่อยากยุ่งมาเข้าอะไรเดี๋ยวไปดีกว่า
There are a lot more chickens than people in the world.
เอาเบอร์เกอร์นี่นะ เอ้า อะไรวะ ฉันว่าเพิ่มอีกสองด่านเถอะฉันว่าเชื่อพี่ดีกว่าเชื่อเกมดีกว่า อย่ามาเจอนะ
Honey is the only food that doesn't spoil.
อ้าวเจออีกแล้วเหรอ คุปาดอ่ะโถเฮ้ยเจออะไรเงี้ยโอ้ยทาง
I give you ten dollars if you stop.
นี้เหรอ ว้าย ไอ้บ้า หลอกลูกสอนไม่มาเจอกูว้ายเจ็บเจ็บ
I
โอ้ยดูคุณเอ้ย โอ้โหเสร็จไปแล้วหนึ่งเหลืออีกสองโอเคเสียแล้ววะ อย่ามาเจอนะ เว้ยอย่าลองมาเจอเว้ย
Are you looking for something?
เฮ้ยเฮ้ไม้ ขวานวิเศษจะ
There is no way out of here.
บอก ทีนี้เสร็จได้จะมาแกโดนตีอีกสามทีอ่ะมันแกจบแล้วแกอยู่ไหน โทษทีเป็นหวัดไหนครับ
Rubber bands last longer when refrigerated.
ไม่ใช่ อยู่ไหนไอ้เจ้ามาออกออกมา
I will finish this.
โอ้ยทำคาเซียนหายเจ้าลิงเปล่า
I love lasagna.
โคตรโขรู้ไม่ชอบเลยเจ้าลิงตัวนี้ ขอแค่พูดแบบปกติก็พอชอบแล้ว
twenty percent of people say they're hearing voices.
แค่รำคาญก็พอแต่เสียงนั้นน่ากลัวมากเลยตอนที่มัน ตาโบอะ อุ้ยอ่า ว่ามันน่าจะไปแท็กดี เดี๋ยวเจอนะ สวัสดีเพื่อนอ่าไม่ดี
There is no one that can stop it.
มาเลย มาไอ้เจ้ามาไอ้หมาพูโต้ วิ่งไล่มา
Futile.
โอ้ตีทีสองที เย้
Let me see.
โอ้ย easy ว่ะ <laughs> เกมสุดท้ายอ่ะด่านสุดท้ายละ ทีนี้ก็โอ้ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ลาวาเหรอนี่มันเม็ดมาใช่ไหมเนี่ยเออโห ดูจะถ่ายอะไร ลาวานี่น่าจะอันตราย
What was that noise?
เฮ้ย อย่าทำหน้ากลัวอีกนะไอ้ลิงน้อย ฉันไม่อยากให้เธอ พูดแบบว่า อ่าน่ากลัวเกินไป
Take a picture, it lasts longer.
If you try to fight
โอ้ยรำคาญเลยไม่ชอบเลย
me,
โอ๊ย โอเคฉันยอมแล้ว คิดว่าจะทำเป็นไม่เห็นไม่รู้ไม่ใช่แล้วกัน แอะฮะปืนนี่มา เฮ้ยปืนใช่ไหมทีเนี้ยอ้าวสนุกละเฮ้ยมันเจอง่ายจังวะปกติเราต้องเก็บเบอร์เกอร์ใช่ไหม
one else even knows that.
เออว่ะหรือว่ามันไม่ใช่
I want
ไม่ชอบอ่ะกลัวไอ้ตัวเนี้ย
to want to
ตกลงจะกลัวหมาหรือกลัวลิงดีวะอันนี้ ไอ้เร็ว ไม่ใช่ใช่ อุ้ยเบอร์เกอร์
I the other door More attractive.
เอา what โอเครอบสุดท้ายละอ่าของจริงละทีเนี้ยรอบสุดท้ายละ ทีนี้อะไรเนี่ยบ้านไม้ใช่ไหม โอเค
A human head remains conscious for around twenty seconds after being decapitated.
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ
Getting
รำคาญไม่ชอบเลย มาเอ้ย ไปแล้ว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 ไปทางนี้ทางนี้ดีกว่า ไอ้เจ๊ โอ้โหไอ้หมาใจเกเรไอ้ ไปแล้วโอ้ยต้องหาเบอร์เกอร์ให้เจอ ทางนี้หรือเปล่า โอ้ทางนี้หรือเปล่า ทางนี้เนี่ย ขอพับฝึกก่อนเดี๋ยว ผมกลัวว่าไอ้ตรงเนี้ยเปิดประตูมาเจอหมาแน่เลยชมพาไม่ชอบเลยตัวเนี้ย โอเค อ่าปืนอ่าเสร็จอีกแล้วแกเสร็จได้เจ้าหมาน้อย หมาเจอสักที ดูซิว่าแกจะรอดไปได้หรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ดูซิว่าแกจะทนได้กับกับกระสุนนี้หรือเปล่า แต่ตอนยิงล่าหัวคมเลยสินะ เอาวันนี้เพื่อนเอ้ยเจอง่ายว่ะเป็นป้ายที่บอกง่ายจริงว่ะ คือจะบอกว่าปกติมันจะไม่เจอง่ายขนาดนั้นนะคือคนเล่นจะสุ่มเจอง่ายแบบนี้แหละอาทีเนี้ยเอารอบสุดท้ายเอารอบสุดท้ายเอาจริงๆละ ถ้าแบบว่ามันแบบว่าเจอง่ายคือแบบนี้มันเกม easy เลยนะขอบอกไว้ก่อนเลย
You seem scared.
โอเคขอขออภัยเป็นหวัดด้วย สวัสดีเพื่อน
Welcome back.
ช่วงป้ายดูสอนนี้มันช่วยบอกเราอะข้อดีนะเนี่ย อ้าว สองอันเวละจิบหายละ อ๋อโห นายฆ่าเพื่อนว้ายมาโอ้โหไปแล้ว no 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 no
I think you're being watched.
หนึ่งสองสามวิ่งวิ่งโอ้โหผัดแหลกจิ๊บเลย อ่าเกลียดหมาจริงดิ โอ้ยรำคาญไม่ชอบตัวเนี้ยน่ากลัว เบอร์เกอร์ไม่ใช่ อย่าเพิ่งเจอนะ โอเคอะไรขออาวุธบ้างเถอะอาวุธอะไรก็ได้เอา
He is already.
อ่า เสร็จแล้วทีเนี้ย
Did you know that?
พร้อมรับมือแล้วจะมาจะมาใจแกเลยใจนี่มันจะต้องสิงฉันแน่
Rubber long
เอามาไอ้เจ้าหมาใจแกเลยอยู่ไหน มามามาปลอทางนี้มามาตรงนี้แกนี่มันรำคาญนะวะ โอเคแต่ว่าเราช่างแต่ไม่ได้รำคาญลิงอะ แต่รำคาญ
No man
ตอนพูดน่ากลัวมากกว่าตอนเสียง
door that allows progress her.
อะไรวะเสียงมัน มันเหมือนผีเข้าสิงอะ น่าจะเข้าใจเนาะผีมันเหมือนผีเข้าอะ
A door is a hinged or otherwise movable barrier that allows ingress into and egress from an enclosure.
เฮ้ย อะไรวะ
The created opening in the wall is a doorway.
พูดเยอะว่ะประตูประตูทำไมอะเพื่อน
From
เฮ้ย เขาไม่ได้เก็บภาษาอังกฤษขอโทษทีนะก็ขอโทษด้วยแล้วกันผมไม่ได้เก็บภาษาอังกฤษโอเคโอ้รำคาญ
Access to the
คิดว่าทำเป็นไม่เห็น โอเคชาวบ้านชิ
Fight it.
สวัสดีไอ้เจ้าหมาพุโตไม่ใช่พาหมาพุโตเลยเจ้าหมาใจเกเรไอ้หมาเกเรอยู่ไหนเอามาเก็ต เอามา
You can't escape.
ไป
He's getting
โอเคนั้นไปเรื่องทางนี้ละ โอเคทางนี้ เฮ้ยจะเริ่มเริ่มเริ่มงงเริ่มงงแล้วล่ะทางไหนเนี่ย
A snail can sleep for three years.
ว้าย ไม่เห็นนะ ตอนไหนวะ ผมไม่รู้นะเมื่อกี้ตอนแรกมันโผล่มาตรงไหนตอนนั้นมันมองไม่เห็นเพราะไอ้ลิงบ้านี่แหละ อยู่ไหน ออกมาไอ้หมา โอเคมา มา
Never point a grapple.
เอ้ยเอ้ยเออแพ้แล้วโอ้โหยิงหลายนัดเลยโอเค เราคงเพียงจบพีคลิปเท่านี้แล้วโอเคป่ะ ก็อาเราก็คงเพียงจบพีเพียงคลิปเท่านี้ก็กับรีวิวเกมกับแบดอยู่ในเกม Backrooms Dog ก็ถ้าคุณชอบเพียงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับกับหมาใจเกเรก็ แล้วเจอกันบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย